แต่น้องสาวพี่
เมื่อกี้ทีมคุณแพ้
ใช่
จริง
ต้องให้เริ่มจากทีมผมให้เริ่มจากทีมผม
น้องผมแบบ
ให้เริ่มจากทีมของจ๊อบ
ห้าวเป้งนะ
หมวดหมู่ต่อไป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 
อยู่กับน้องมาแบบตั้งแต่เด็กแบบ
คือ
โอ้โหอยู่ด้วยกันมาตลอดอ่ะ
สัตว์น้ำครับ
มาสนาม
คือผมจะ
มา มาน้ำ
เมื่อก่อนจะ
มาน้ำ
ทรีตน้องตัวเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
น้องชาย
มาน้ำ
แล้วอะไรอีก
มาน้ำ
แล้วอะไรต่อ
โตมาน้องเลยแข็งแกร่ง
พูดแล้วก็หิว
มันหิวปะวะปลากระพงปลาโลมา
เอาปลาโลมา
ขอบคุณพวก
มาน้ำปลากระพงปลาโลมา
แล้ว
โล
โล
ปลาวาน
ปลาวาน
โลโอเค
ม้าน้ำปลากระพง
ก็เสร็จจาก meeting พี่จ๊อบก็ไป meeting
อะไรอะไร
โลมา
เฮ้ยเพชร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 
สาธุเก้า
ผิดป่ะผิดป่ะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
โทษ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 
ไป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 เดินอยู่
ดีแล้วครับ น่ารักน่ารักอยากให้ทุกคนแบบรักกันด้วย
เออแล้วอีกอันหนึ่งอันหนึ่งอันมาอันมาอันมา
ฉลาม
ฉลามเออตายแล้วเนี่ยกดดันสุด
อะไรแล้วอะส่งต่อให้ทัชรินเลย
ปลากระพงปลาโลมา
แล้ว จะไปนอนแล้ว
ปลาวาน
ทัชนีคือ เจ ซี เหรอครับ
ไม่ใช่
ค่ะอยู่ข้างล่าง
อ๋อทัชนีคือข้างล่าง
สาม
ใช่
อ๋อยังยัง
ปลาหมึก
ปลาหมึกเอาวิ่งกลับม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 า
ไม่ปิดไมค์แดงผมก็นึกว่าแบบ
มามาฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ้
จ๊อบแต่คุณบิ้วหน่อย
คุณเกือบตกรอบแล้วนะคะ
พี่จูนหนูจีบพี่จูนมา
อย่าปิดไมค์แดงเปิดไว้เลยเปิดไว้เปิดไว้ลุมผมมาแบบมีอะไรแทรกเข้ามา
ปลาหมึก
ใส่ผมเลย
อ่า
แล้วแล้วคิวต่อไปก็คือเขาเขาเอาไมค์แดงออก
มาเล่นเองไหมตรงนั้นน่ะ
เปิดไมค์รอ
ไม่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 
มาแล้ว
เป็นรอบๆไงผมว่าว่าเราจะได้ทำรอบไงเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวหนูต่อก็ได้ทัชรี
ครับผม
โอ้ยหนูจะซึ้งได้ไหมหนูจะร้องไห้ได้ไหม อ่ะหนูจะบอกว่าแบบงานอ่ะมันมันแบบอุ่นหัวใจมากเลยอะค่ะพี่จ๊อบแบบแล้วหนูก็อยากแบบขอบคุณทีมงานทุกคนขอบคุณพี่จูนอะไรเงี้ยที่แบบทุกคนที่มีส่วนร่วมในการจัดงานในครั้งนี้ขึ้นมาคือแบบงานมันสนุกมากมันมีหลายอารมณ์แบบครบไปหมดทุกอย่างเลยแล้วมันก็เต็มไปด้วยมวลของความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความรักอะค่ะแบบคือแบบเราไปอยู่ในงานคือแบบรู้สึกว่าโชคดีมากที่แบบเราได้ไปอยู่ตรงนั้นได้ไปเก็บเป็นความรู้สึกดีๆณโมเมนต์นั้นที่แบบโอ้มีค่ามากสำหรับชีวิตหนูอะไรเงี้ยอ่าแล้วก็จริงๆแล้วก็อยากขอบคุณพี่จ๊อบมากๆที่เกิดมาที่เอ่อพี่จ๊อบอะเป็นพลังชีวิตที่แบบ พอไปเจอแล้วอะเราเหมือนได้ชาร์จพลังแบบเต็มหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลาแล้วแบบมันก็ให้ความรู้สึกว่านอกจากเราได้เต็มหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นแล้วอะเราอะได้เก็บใส่ power bank กลับมาอีกแปดอันเลยนะ <laughs> ใช่แล้วก็แบบเออแบบเราสามารถเก็บไว้ใช้ในเหมือนรอวันให้เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งอ่ะเออหนูก็แบบโอ้
ขอบคุณมากเลยครับ
แล้วก็แบบ ในตอนงานอ่ะคือหนูร้องไห้กับความแสนดีของพี่มากๆเลยแบบร้องไห้แบบจนพี่ที่อยู่ข้างๆอ่ะต้องถามหนูว่าไหวไหมแล้วหนูก็แบบไม่ไหว <laughs> หนูแบบไม่ไหวเลยแล้วหนูก็แบบว่าแบบเออคือแบบความแสนดีของพี่อ่ะคือแบบคือพี่ทำเพื่อพวกเรามากๆเลยอ่ะทั้งแบบต้องไปซ้อมร้องเพลงหรือว่านั่งเซ็นโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นหลายๆอย่างที่แบบเออพี่ก็งานเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่ก็มีเวลาที่จะทำให้พวกเราเสมอเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าโอ้ความแสนดีนี้คือแบบ รู้สึกแบบโอ้โหพูดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็แบบแล้วหนูอยากจะบอกนะว่าหนูแบบเข้า ในวันนั้นอะที่พี่จ๊อบเคยพูดว่าเออเคยไปขอบคุณแม่พี่อินใช่ปะเอออันขอบคุณอะก็คือหนูแหละที่ไปขอบคุณแม่พี่จ๊อบ
อ๋อ
ใช่
คนนี้นี่เอ้ง <laughs> โอ้
เจอแล ว
ใช่
โห เป็นไง
แล้วแล้วแบบหนูแบบหนูเข้าใจความรู้สึกพี่จ๊อบที่แบบเออตอนนั้นที่ไป
แล้ว
พูดขอบคุณแม่พี่อินอะแล้วหนูก็เลยว่าเออรู้สึกว่าวันนั้นอะหนูรู้สึกจริงๆแบบจากใจเลยพอแม่พี่พอแม่พี่จ๊อบเดินลงมาหนูก็เลยตะโกนแบบว่าขอบคุณนะคะที่ทำให้พี่จ๊อบเกิดมาแล้วแม่ก็หันมายิ้มให้หนูแล้วก็แบบ แล้วหนูก็ไหว้สวยๆไปหนึ่งตุบ นั่นแหละเออ
อืมน่ารักมากมากขอบคุณมากเลยนะขอบคุณจริงๆแบบ
ใช่
พี่เคยพูดไว้ตลอดว่าอ่าพี่ทำงานมา เรียกว่าอะไรอ่ะ เพิ่งเพิ่งมีแบบสองงานมั้งที่ที่ที่แม่ได้มีโอกาสแบบมาร่วมมามา ตั้งแต่คุณหมีจอยักษ์ แล้วก็เมื่อวาน นี่เป็นแค่สองงานที่แบบเออแม่พี่มาเพราะว่าแบบ ส่วนมากงานพี่ก็จะแบบอยู่กองละครเนอะแม่จะไม่ได้ค่อยมีโอกาสได้มาร่วม มากอะไรเงี้ย แต่พอโหขอบขอบขอบคุณมากจริงๆอ่ะมันมัน มันดีมากเลยขอบคุณมากครับ
หนูฝากตัวไปแล้วล่ะค่ะ
<laughs>
เออ
สิบล้านครับสิบล้าน
เออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาก่อนนะคะหนูหมดไปกับแหวนแล้วค่ะตอนนั้น
<laughs>
<laughs> อ่ะแล้วแบบเออแล้วหนูก็อยากจะบอกว่าเออหนูแบบ จะรักพี่แบบขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในทุกวิทุกวินาทีเลยนะคะแล้วหนูอ่ะภูมิใจในตัวพี่มากๆแล้วแบบ เออแบบไม่เคยเสียใจเลยไม่เคยรู้สึกว่าเราเลือกที่จะรักคนผิดเลยอะแล้วแบบขอบคุณโลกใบนี้ที่ทำให้เราได้โคจรมาเจอกันอะเพราะว่าเออแบบแต่ก่อน แต่ก่อนอะหนูอะไม่ดูทีวี แบบไม่ได้ดูทีวีนานมากแล้วก็ไม่ได้ตามดาราไทย อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอยู่ดีๆ
นักแสดงไทย
อ่ะนักแสดงไทยค่ะ ทัศนักแสดงท่านหนึ่งก็ได้
ครับนักแสดงท่านหนึ่ง
<laughs> อันไหนแล้วแบบไม่เคยได้ตามเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบ เออเราอยู่อยู่ดีๆปุ๊บคุณหมีก็ขึ้นมาแล้วเราก็อ้าวดูสักหน่อยแล้วผลสุดท้ายอ่ะหนูมาอยู่จุดนี้แล้วก็แบบ เออรู้สึกว่าเออก็ขอบคุณโลกใบนี้ที่ทำให้เราได้มาเจอพี่จ๊อบได้เจอ พลังชีวิตที่แบบเออพี่พี่จ๊อบคือเหมือนแหล่งรวมความสุขที่แบบ เราเจอเมื่อไหร่เราก็จะได้ความสุข ตลอดอะไรเงี้ยได้มุมมองหลายๆด้านที่แบบเออพี่อาจจะมีความแปลกบ้าง <laughs> แต่ว่าพี่ก็ <laughs> แต่มีพี่ก็มีมุมที่แบบถ้าเวลาพี่จริงจังพี่ก็จะให้โอ้แบบโอ้ผู้ชายคนนี้ทัศนคติแบบดีมากๆแบบว่าพี่เป็นเหมือนแบบ เออแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คน แล้วก็ในหลาย ๆ เรื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเออ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
พี่ดีมากๆเลยพี่ดีแบบพี่ดีมากๆเลย
โอ้โหพูดดีมากเลยจะร้องไห้แล้วเนี่ย
เออ
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับ
ใช่
นี่มีคนทวิตบอกว่าเขาจำชื่อแอคกันครับพี่จอไม่มีใครจำชื่อจริงโอเคต่อไปนี้ผมจะจำชื่อแอคโอเคไหม
ใช่ขนาดพวกหนูยังเรียก
ให้ให้ทุกคนรายงานตัวเป็นชื่อแอคตัวเองดีไหม
โอเค
อ่า
โอเค ผมจะพยายามนะ
อ่า
<laughs> ขอบคุณมากครับทัชรินนี่ยังไงเรียกชื่อแอคไปละ
ขอบคุณครับ เอ้ยก่อนหนูไป
คุณเจ
หนูขอแวะจีบพี่จูนแป๊บนึง
แวะที่พี่จูนด้วย
แล้วเนี่ย
กดรีมูฟตอนนี้เลยได้ไหมคะ
พี่จูนพี่จูนมือลั่นสองรอบแล้วนะพี่ตุพี่จูนมีคดีแล้วนะพี่จูนจะเอาอีกเหรอ
โอ้ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ จะทำตัวดีๆแล้วค่ะ
ไม่หนูจะบอกว่าเออที่ใส่แหวนไปอ่ะแล้วหนูถอดแหวนออกจากพี่จูนอ่ะแต่หนูไม่เคยถอดใจไปจากพี่จูนนะ
นี่ นี่
แต่แหวนอยู่กับพี่จ๊อบนะ
มันคิมิโนโตะอะ
<laughs>
ทัชรินจูนี่ นี่
โมเมนต์ละหนึ่ง
กดรีมูฟก่อนนะ
ได้หนูพอใจแล้วหนูพอใจแล้ว
โอเค
รักพี่จูนนะคะอ้าวดีเขาฟิปจ็อบเนี่ย
อุ๊ย พี่จ๊อบอะคะ
อุ๊ย
โอ้ยตายแล้ว
พี่จ๊อบบอกไปเยอะแล้วไงก็เลย
มาแล้ว
เขาบอกรักกันนะแก
แกฉันไม่ไหวแล้ว
พี่เราพี่จูนก็พักผ่อนเยอะๆนะคะอ้าว <laughs> แล้วพี่จ๊อบอยู่ตรงไหนอีกแล้ว
นะคะ แล้วก็ <laughs> ทุกคนก็นอนกันเร็วๆด้วยนะ นี่พี่จ๊อบเราทำให้ทุกคนนอนดึกประมาณนี้ตี
เออผมเอาอีกแล้วอะเออผมอยากทำรอบนะ แต่ว่าผมรู้ว่าแบบคนจะนอนดึกทำไงดี ผม ผมเอางี้ ผมผมจะทำรอบอีกสองรอบทีละห้าคนมา
นั้นนั้นหนูลงเลยค่ะ
คนเหลือตอนนี้ล็อตล็อตนี้เหลือคุณ เจ ซี อีกหนึ่งคน
ใช่
ขอบคุณ
งั้นเดี๋ยวเราเอาตอรอลง
โอเคครับ
ผมเอางี้ดีกว่าผมรู้ว่าทุกคนอ่ะมีมีสิ่งที่อยากจะพูดเยอะแหละเข้าใจแต่แบบว่า อยากให้ทุกคนแบบว่า รวบรัดไหมเราจะได้ทำทำรอบกันแบบ
ใช่ใช่
อยากให้แฟนที่ทุกคนได้พูดเนาะ
เราเราจำกัดแบบนาทีไหมเอาแบบหนึ่งนาทีอะไรอย่างเงี้ยไหม
สิบวิ เริ่มเจซีเริ่มครับสิบวิครับสิบเก้าแปดเจ็ด
อ่า
หกห้า
ใจเย็นๆนะคะมันดึกแล้วมันคิดไม่ทันน่ะ
หยอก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 ไม่ไม่ต้องเร็วขนาดนั้น
เอาเป็นว่า เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองแบ่งเป็นสักสอง part ก็คือมันจะมีอีก part หนึ่งอะที่เรารู้สึกว่ามันดีมากก็คือ part ของแบบทีมงานที่อยู่รอบตัวพี่จ๊อบอะเขาค่อนข้างเราว่าเขาเก่งมากเลยนะเหมือนแบบมีแต่คนเก่งๆอยู่รอบตัว
มากมากอันนี้คือแบบใช่เลย
อืมมัน
แบบกดไลค์กดหัวใจ
มันมันมันราบรื่นคือสำหรับคนอื่นนะไม่รู้จริงๆแต่ว่าสำหรับตัวเราอะของเรามันราบรื่นตั้งแต่ตอนกดบัตร แล้วก็ตั้งแต่กดบัตรจนถึงรับบัตรจนถึงเข้างานอะเราไม่ติดปัญหาอะไรเลยแล้วทุกอย่างอะมันผ่านไปได้แบบเร็วมากมันซึ่งข้างในอะเรารู้เลยว่ามันมีการแบบจัดจัดขบวนการกันแบบ แบ่งแถวแบ่งคนนี้ตรวจ เอ ที เค คนนี้จองที่อะไรแบบเนี้ยคือมันราบรื่นมากเลยอะค่ะแล้วก็กิจกรรมข้างในอะมันไม่มีตรงไหนที่เป็น dead air เพราะฉะนั้นทั้งทีมงานอะเขาเขาวางแผนมาดีมากเลยแล้วก็เก่งมากอืมอันนี้คือประสบการณ์ที่ไปหลายๆมีตด้วยก็ก็ยอมรับว่าเฮ้ยค่อนข้างแบบดีนะดีค่อนข้างโอเคเลยแต่ว่าเรื่องเรื่องข้อติที่เป็นแบบงาน late หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบทุกคนก็เห็นเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้มากมายอะไรอะค่ะชั่วโมงหนึ่งก็คือเอาจริงๆตอนนั้นอะยังแจกของไม่หมดจริง
<chuckles>
ๆ
มันกระเพื่อมใช่ใช่มันกระเพื่อมตั้งแต่เช้ามาต้องขอต้องขอโทษทุกคนจริงๆครับ
ต้องขอโทษจริงๆอันอันนี้เรา
แต่ว่าแต่ว่าข้างล่างก็ยังสนุกอยู่เพราะว่ามันยังแจกของไม่
<chuckles> ดีแล้วน่ารักมากนะจริงๆแบบโหแบบ เมื่อวานหน้าหน้าบานเลยอะเหมือนแบบว่า <chuckles> อารมณ์ยังไงดีอะเหมือนแบบ อะไรอะส่งลูกไปโรงเรียนแล้วครูชมอะไร <laughs> ใช
เออแล้ว energy พี่จ๊อบก็คือไม่ตกยันดึกเลยอะแบบกินข้าวก็ยังมีอยู่
่ ใช่ ครับ
แล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบพี่จอจะชอบพูดว่าตัวเองเป็นนักแสดงท่านหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่จริงๆมันไม่น่าจำกัดได้แค่นั้นนะเพราะว่ามันเหมือนเป็นศิลปินคนหนึ่งมากกว่า
อุ๊ย
เพราะว่ามัน
ขอบคุณมาก
มันทั้งแสดงร้องได้เล่นได้แล้วก็ entertain ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเราว่ามันก็เต้นได้นะ
<chuckles> อย่าเลย <chuckles>
<laughs> มันมันน่าจะครบ
ใช่ไหมคะทุกทุกคนอยากเห็นใช่ไหมคะ
ในส่วนของแบบ ใช่ทำไมถึงไม่มีนะ
ผมขอร้องได้ไหม
ทำยังไงดีนะ ทัชพลทำไงดีนะจุนจดไว้ก่อนดีกว่า
ถ้ารักผมอะ ถ้ารักผม
พี่โจนยังไงดีคะ
ถ้ารักผมอะอย่าให้ผมเต้นเลยนะขอร้อง
อ๋อ <laughs>
มันไปได้มันครบลูปแล้วเนี่ย
อ๋อไหนๆก็
ผมขอร้องเหลือไว้สักอย่างหนึ่งให้ผมทำไม่ได้เถอะนะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะพี่จ๊อบสักหน่อย
เอางี้ผมเต้นได้แต่ขอเป็นเพลงแบบจังหวะโจ๊ะโจ๊ะอะรับได้ไหมล่ะ
อ่าโอเคงั้นงั้นเราข้ามเรื่องเต้นกันไปค่ะไป part ที่สองเลยค่ะไปคุยเรื่อง
โอเค
อืมนั่นแหละค่ะ
ก็ถ้าคุณ คุณรับได้ผมก็เต้นเอาที่
ใช่ได้จริงๆมันไม่ใช่แค่นักแสดงจริงๆมันต้องเปลี่ยนเปลี่ยน word อีกนิดนึงอ่ะมันแบบศิลปินคนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นนักแสดงมันอาจจะแคบไปหรือเปล่าแบบมั่นใจในตัวเองได้เลยจริงๆมันมันโอเคแล้ว
อืม
ขอบคุณมากครับ
อืม แล้วก็มี
แต่ว่าเรื่องเต้นนะถือว่าพี่ขอแล้วนะ
อยากให้พี่จูนพี่
ผมขอ
สักหนึ่งเพลง
จูส่งเต้นหน่อยค่ะ
สักหนึ่งเพลงแล้วกันพี่จ๊อบ
ไม่เอาไม่เอา
<laughs>
ไม่เอา
เพราะว่าดาราดิก็เห็นเต้นอยู่นะ
คือด็อกแดกหรือแบบโดโจ๊ะโจ๊กโอ้โหแบบอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยนะผมสู้ตาย
แลกแลกกันอย่างนึงละหนึ่งประหลาดพี่จ๊อบเลือกหนึ่งเพลงจูเลือกหนึ่งเพลง
<sighs> ถ้าพี่จูนนะนะก็ไม่พ้นบางทันหรอก
บ้าพี่จูนเยอะอย่าพูดอย่างนี้
แล้วให้ผมเต้นบางทันน่ะ
อย่า
ถ้าให้ผมเต้นบางทันน่ะ มันจะโอ้โห ผมโดนด่าแน่
<laughs> บ้าเราอย่าพูดอย่างนั้นเลย
ๆถือว่าผมขอนะครับนะให้เป็นสักอย่างที่ผมทำไม่ได้แล้วนะผมกราบละ
อันให้พี่จูนตัดสินใจ เราว่าได้ใช่ไหมคะพี่จูน
อะไรนะคะได้ค่ะ
ได้สิได้
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ขอย้อนไปสิ่งที่
ลอง
เจ ซี พูดเมื่อกี้หน่อยบอกว่า อ่า เจ ซี มองพี่เป็นศิลปินพี่ก็ จริงๆมันเป็นเป้าหมายต่อไปที่พี่วางตัวเองไว้อยากจะเป็นให้ได้ ใช่ คือตอนนี้เราเราเราเป็นนักแสดงแต่ก็อยากมีเป้าหมายชีวิตต่อไปที่ step ขึ้นไปก็คืออยากให้รู้สึกว่าเราแบบเป็นศิลปินที่แบบ มีความ สร้างสรรค์มากกว่านี้มี คือเคยคุยกับอ่าพวกพวกผู้ใหญ่แล้วก็พี่ๆแฟนบอยบอกว่าเออเนี่ยรอรอแบบจ็อบ step ขึ้นไปแบบ เขาเขาก็จะมีเลเวลเนาะเวลาพี่ พี่ปอนเขาพูดกับพี่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยอยากให้ตั้งเป้าหมายไว้เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้พี่ก็เลยรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนตัวเองเป็นศิลปินใน step ต่อไปใช่
อืม ได้
แต่ว่าไม่ใช่นักเต้นแน่นอน
จริงๆศิลปินมันก็เต้นได้ค่ะ
<laughs>
เต้น
ขอร้อง
เพลงแดนซ์ในซิงเกิลแรก
ผมขอร้อง
ขอร้องก็ได้ร้อง
<laughs> ผมจะร้องไห้นะ <chuckles>
ใช่ก็สู้ๆนะแล้วก็แบบทุกอย่างมันมันโอเคมากอยู่แล้วแบบมั่นใจในตัวเองแล้วก็แบบภูมิใจในตัวเองเยอะๆได้เลยค่ะมันโอเคจริงๆมันโอเคมากจริงๆแบบไม่ต้องไม่ต้องกังวลอะไรเยอะอะค่ะ
ขอบคุณครับ
ทำในส่วนของที่แบบมันดีอยู่แล้วซึ่งมันก็ดีอยู่แล้วจริงๆนะแบบเราไม่รู้ว่าแบบพี่จ๊อบมีความกังวลเยอะไหมอะแต่ว่าเหมือนมันมีเยอะอยู่อะอืมแบบ ผ่อนคลายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบฟรีสไตล์ได้เลยคือตัวเองเป็นตัวเองแบบมันดีมากอยู่แล้วอะค่ะอืม
ได้ จริงๆมีความกังวลพอเจซีพูดแล้วก็ก็อยากเสริมเลยว่า
อืม
เอ่อมันมันมันตัดไม่ได้จริงๆอะเรื่องความกังวลเรื่องแบบเข้าถึงคน
อืม
เรื่อง อ่า feedback หรือว่าแบบทุกคนสนุกไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเมื่อวานแบบ อ่าตอนสุดท้ายที่แบบเอ่อเป็นกำลังจะบอก ปิดงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วแบบมองทุกคนชูป้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีความรู้สึกนึงแวบมาแบบประมาณว่าแบบ โหมันดีจังเลยแล้วแบบพอเวลาเรามีอะไรดีๆมันรู้สึกแบบกลัว <chuckles> กลัวแบบวันหนึ่งมันจะไม่เหมือนเดิมกลัววันหนึ่งเราพลาดอะไรไปกลัววันหนึ่งมันไม่ไม่อยู่ตรงนี้แล้วกลัววันหนึ่งมันหายไปอะไรเงี้ยมันจะมีความพวกเนี้ยแวบเข้ามา ใช่ <chuckles>
อืม
แต่ว่ามันมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นความคิดที่แบบมันห้ามไม่ได้หรอกเวลามันมีความคิดแล่นอะไรเงี้ยแต่ก็พี่พี่เป็นคนพยายามไม่จมกับความคิด พวกนี้อยู่แล้วแบบพยายามแบบ สนุก
อืมแต่ว่ามันไม่ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเป็นแบบไหนไงแต่ว่าณเวลานี้ตอนนี้อะทุกอย่างมันดีมากอยู่แล้วอะค่ะหมายถึงว่าทุกคนยังอยู่ด้วยกันนะเวลานี้สี่ร้อยกว่าคนอะณ moment นั้นอะมันก็คือสี่ร้อยซึ่งในต่อไปมันอาจจะเป็นแปดร้อยก็ได้หรือมันจะอาจจะเป็นเท่าไหร่ก็ได้อะแต่ตอนนี้มันก็คือคนสี่ร้อยคนที่อยู่ตรงนั้นอะอืม
มากเลยครับ
อืมดีค่ะยังไงก็ลองนี้ของนะคะ
ครับผม
อ๋อยอ๋อ
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวยังไงให้เพื่อนๆต่อได้เลยค่ะ
ได้ครับ
อืมขอบคุณค่ะ
ผมรู้แล้วพี่จูน